New Holland นะครับ หากันอยู่ไหมครับ 65 แรงม้าแล้วก็ 50 แรงม้านะครับ ก็ล้อใหญ่นะครับ เป็นรถงานไร่ครับ สภาพดีทั้งคู่เลยครับ ปี 66 และ 67 นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ อยากได้ไปใช้งาน เอาไปปลูกอ้อยนะครับ เอาไปทำไร่ทำสวนนะครับ จัดได้เลยนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ ซื้อมาสภาพใหม่เอี่ยมใกล้รถใหม่นะครับ แต่ราคาไม่ต้องห่วงครับ ปรับลดพิเศษให้เลยนะครับ อยากรู้ไหมครับราคายังไง <laughs> ก็เดี๋ยวแจ้งราคาได้เลยนะครับ ก็65 แรงนะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ที่660,000 บาทนะครับ แล้วก็ 50 แรงนะครับ ตัวพัดตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็ขายอยู่ที่580,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094-706-4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะครับใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> ชั่วโมงน้อยปีใหม่นะครับ ปี 66 และ 67 เลยนะครับ 094-706-4430 นะครับโทรหาเซลอ้วนได้นะครับ อยากได้สภาพไหนโทรหาได้เลยนะครับ มีรถ new holland เข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็คูโบต้านะครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ คุณลูกค้า เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใครที่หาอยู่ก็เอาไปปลูกอ้อย เอาไปไถสวน เอาไปเฝ้าสวนนะครับ เอาไปจอดประดับบารมีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ สินค้าเข้ามาเยอะครับ มีสินค้าให้เลือกนะครับ ก็ ไม่ต้องรอซื้อหน้า ปกตินะครับ <laughs> ซื้อหน้าปกติรถมันแพงนะครับช่วงนี้ก็ราคาปรับลดให้นะครับ 094-706-4430 นะครับ อยากได้รุ่นไหน อยากได้สภาพไหนโทรหาเซลอ้วนได้นะครับ มีรถแทรกเตอร์สวยๆให้เลือกนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ที่ไหนรถเยอะนะครับ <laughs> เราก็จะบอกว่าเราเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ <laughs> ก็ โทรเข้ามานะครับ อยากได้คันไหนนะครับคูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ยันมาฟรีดาวนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ เข้ามาเลือกกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ อยากให้ดูบรรยากาศของที่ร้านนะครับ อันนี้จะเป็นเช้าๆนะครับ6 โมงกว่านะครับ6 โมงกว่าๆนะครับ เป็นช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เสี่ยอ้วนจะ ไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญนะครับ ก็ ลูกน้องมาลงรถแทรกเตอร์ครับ ก็ลงสินค้าลงรถแทรกเตอร์ให้เขาก่อนนะครับ หลังจากลงรถแทรกเตอร์เสร็จก็จะไปทำบุญนะครับเมื่อวานวันเสาร์นะครับ ก็มี FC จาก กำแพงเพชรนะครับ มี FC ตัวน้อยนะครับ เข้ามาซื้อรถให้นะครับ บอกว่าดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำบางวันเสี่ยอ้วนลง2คลิป บางวันลง1คลิป บางวันไม่ลง <laughs> เขาจำได้หมดนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งกำแพงเพชรมากๆนะครับ ก็ เมื่อวานนี้2ท่านเลยนะครับ เป็น FC กำแพงเพชรทั้งคู่นะครับ มาคนละคันกันนะครับ ไม่ได้มาด้วยกัน แต่ว่าเป็น FC ที่มาจากทางเดียวกันนะครับ สองท่านนะครับ แล้วก็มี FC จากหนองบัวลำภู <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็มัดจำ LC018 นะครับ รับโปรเงินสดราคาพิเศษไป เสี่ยอ้วนบอกแล้วไงครับว่าช่วงนี้เป็นช่วง ราคาพิเศษนะครับ ขายได้ขายนะครับกำไรไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> ขายได้ขายเลยนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมาก ๆนะครับ สองสามท่าน <laughs> วันนี้ก็ จบการรีวิวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดู new holland อีกรอบนะครับ ใครที่หาอยู่ก็จะได้ มาซื้อให้เสี่ยอ้วนนะครับ ใครที่หาอยู่ก็จะได้มาซื้อให้เสี่ยอ้วนนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับรวยๆเฮงๆนะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ